ส่วนทางการไทยต้องระแวงอะไรกับกรณีของสหรัฐอเมริการัสเซียหรือจีนหรือไม่ก็ควรจะระแวงบ้าง นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาระแวงประเทศไหนมากที่สุดณเวลานี้นะฮะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างรัฐบาลด้วย เมื่อเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างรัฐบาลมันมีความจำเป็นในการที่จะรับมือ กับภัยนะภัยคุกคามจากต่างประเทศในรูปแบบที่ หลายประเทศก็คงจะต้องการที่จะให้ผลประโยชน์ของตนเองเป็นที่ตั้งในการคบหาสมาคม กับประเทศไทยนะฮะ วางตัวอย่างไรเนี่ยน่าอ่านบทความนี้นะฮะบทความนี้ก็มีความเป็นกลางในแบบที่มองว่าจีนเนี่ยอาจจะเป็นภัยคุกคาม ใหม่ในแบบที่ไม่ใช่มีแค่ ทุนจีนสีเทานะฮะบทความนี้เนี่ยไม่ได้เป็นบทความแนวแอนตี้สหรัฐ จะแอนตี้จีนไหมก็อาจจะไม่ถึงขั้นแต่ว่าคุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีนะครับเป็นทั้งสื่อแล้วก็เป็นทั้งนักเขียนเนี่ย ซึ่งคุณสุภลักษณ์ก่อนหน้านี้มีหนังสือเล่มหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจทางการปกครองในประเทศไทยแล้วก็เครือข่ายทหาร ซึ่งก็ขายได้ดีทีเดียวในประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะฮะแต่เข้าใจว่าคนซื้ออ่านออนไลน์เยอะในเมืองไทย คุณสุภลักษณ์ล่าสุดเขาเขียนบทความลงใน The 101 World นะฮะ บทความลงใน The 101 World เขาเขียนแล้วเขาชี้ว่า เมื่อมีรัฐบาลใหม่แล้วควรใช้ยุทธศาสตร์แบบใดเขาตั้งคำถามว่า ทำความเข้าใจลักษณะของแต่ละประเทศที่มีความสัมพันธ์กับไทยโดยเฉพาะจีนกับสหรัฐอเมริกา ยุทธศาสตร์ป้องกันความเสี่ยงด้านความมั่นคง จะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือ ฝักใฝ่ไป ผมจะอ่าน คุณสุภลักษณ์เขาชี้อย่างนี้สถานการณ์ที่ปรากฏชัดเจนในปัจจุบันคือการแผ่ขยายอำนาจและอิทธิพลของจีนในทุกด้าน ทั้งการเมืองความมั่นคงทั้งในแบบและนอกแบบ การทหารและเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ประเทศไทยต้องตกอยู่ในความเสี่ยง อย่างไรก็ตามโอกาสที่จีนจะใช้กำลังทหารบุกยึดประเทศไทยโดยตรงนั้นคงมีน้อยหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ว่าได้โอเคอันนี้ ทุกคนคงเห็นด้วยนะฮะ คุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีนะครับทั้งสื่อและนักเขียนเนี่ยนะฮะ เขาลงบทความใน 101 World แล้วเขาบอกว่า ความเสี่ยงทางด้านความมั่นคงอันเกิดจากภัยคุกคามนอกแบบก็อาจจะมีอย่างเช่นทุนจีนสีเทาอาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์ ยาเสพติดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอันเกิดจากการสร้างเขื่อน ในลำน้ำโขงซึ่ง อยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยของจีนและส่วนที่อยู่ภายใต้การลงทุนของบริษัทหรือรัฐวิสาหกิจจีนในไทย และประเทศเพื่อนบ้านของไทยนั้นมีอยู่แน่นอนคราวนี้ การสร้างสมดุลทางอำนาจ เพื่อประโยชน์ของความมั่นคงนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติฉบับปัจจุบัน 2566 ถึง 2570 ที่จัดทำโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติระบุเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าในนโยบายและแผนความมั่นคงที่ 12 กำหนดเป้าหมายให้ประเทศไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจและประเทศที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ต่อความมั่นคงของไทยอย่างมีดุลยภาพ เรื่องนี้เขียนลงอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้น รัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยก็คงจะต้องปฏิบัติตามนี้วงเล็บมัง โดยคุณสุภลักษณ์เขียนว่าอย่างนี้ มีตัวชี้วัดสำคัญคือประเทศไทยจะต้องมีปฏิสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอกับ4กลุ่มประเทศเหล่านี้ แล้วในบทความนี้เขาก็ชี้ว่ามีกลุ่มประเทศไหนบ้างนะแต่หลักๆก็คือว่าคุณสุภลักษณ์เขาบอกว่ายุทธศาสตร์อย่างเป็นของไทยอ่ะมันคือรักษาดุลยภาพกับมหาอำนาจ ก็คือมีความเป็นกลางอยู่ในระดับหนึ่งเมื่อคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก คราวนี้อย่างไรก็ดีเนี่ยตัวชี้วัดสำคัญคือประเทศไทยจะต้องมีปฏิสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอกับ4กลุ่มประเทศอย่างน้อยปีละ1ครั้งคืออย่างนี้ได้แก่กลุ่มที่1ประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มที่2สหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปสหราชอาณาจักรออสเตรเลีย กลุ่มที่3จีนและรัสเซีย กลุ่มที่4ญี่ปุ่น เกาหลีใต้อินเดียแอฟริกาใต้บราซิลตุรกี ซาอุดิอาระเบียอิหร่านและอิสราเอลนะฮะ คราวนี้เมื่อแยกออกเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะคุณสุภลักษณ์ก็เขียนต่อว่า ในนโยบายและแผนการด้านความมั่นคงดังกล่าวได้กำหนดกลยุทธ์ในการรักษาดุลยภาพระหว่างประเทศ ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เอาไว้แล้วว่าต้องมีการทบทวนและกำหนดแนวทางท่าทีของไทยต่อประเทศมหาอำนาจหรือกลุ่มประเทศที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และประเทศที่มีบทบาทด้านการเมืองความมั่นคงทางทหารและเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคเพื่อปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติของไทยและรักษาดุลยภาพสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศไทยได้อย่างเหมาะสมปัญหาคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไม่ได้กระตือรือร้นดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายตามแผนที่สภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานด้วยตัวเองแต่อย่างใด อ๋อคือคุณสุภลักษณ์กำลังจะบอกว่าแผนความมั่นคงเนี่ย มันดำริไว้ว่าเราจะต้องมีความกระตือรือร้นในการสร้างสัมพันธไมตรีซึ่งนำมาสู่ความเป็นกลางอย่างสร้างสรรค์แต่ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เฟลที่จะทำสิ่งนี้นะฮะโอเคคุณสุภลักษณ์ชี้ให้เห็น แนวทางด้าน การต่างประเทศแบบตั้งรับหรือ defensive mode อย่างเฉย เหนื่อยทั้งเฉยและเหนื่อย นั้นทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะที่โดนมหาอำนาจทุกฝ่ายฉุดกระชากลากดึงไปในทิศทาง ที่จะเอื้ออำนวยต่อผลประโยชน์ของพวกเขามากกว่าผลประโยชน์ของประเทศไทย สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งต้องเน้นย้ำในที่นี้คือคำว่าการสร้างดุลยภาพด้านความมั่นคงโดยตัวของมันเองก็มีปัญหาอยู่ไม่น้อย ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่และเป็นดุลยภาพระหว่างอะไรกับอะไร ในเมื่อประเทศมหาอำนาจ และประเทศที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์กับไทยต่างก็มีพลวัตและการเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง คงเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันอย่างมหันต์ ถ้าหากจะพูดเพียงแค่ว่าการสร้างสมดุลหรือการสร้างความสมดุลเนี่ย คือตีตัวออกห่างจากจีนและเข้าหาสหรัฐให้มากขึ้นหรือในทางกลับกันตีตัวออกจากสหรัฐแล้วก็หันไปหาจีนมากขึ้น คุณสมรักษ์เขาชี้เห็นว่านั่นไม่ใช่การสร้างสมดุล มันก็มีคำถามตามมาไงว่าการสร้างสมดุลสร้างยังไงผมอ่านต่อ ในที่นี้ต้องมีการนำเสนอแนวทางที่แม้ว่าจะไม่ใหม่มากนักแต่ไม่ค่อยคุ้นเคยกันมากนักในวงการด้านความมั่นคงของไทยคือแนวคิดที่ว่าด้วยยุทธศาสตร์การป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging strategy ตรงนี้คือเราผมอ่านมานานนะฮะ แต่มาถึงจุดซึ่งน่าจะเริ่มที่จะเป็นคำตอบแล้วคุณสมรักษ์ กาญจนขุนดีเขาใช้คำว่า hedging strategy ก็คือบริหารความเสี่ยงนั่นแหละนะฮะถ้าผมจะแปลเป็นภาษาชาวบ้าน เพื่อกำหนดแนวนโยบายต่างประเทศอันเป็นแนวคิดที่พัฒนามาจากยุทธศาสตร์ป้องกันความเสี่ยง ในการลงทุนทางการเงินในกรณีที่ตลาดนั้นผันผวนแต่ว่าเอา hedging strategy นั้นเนี่ยมาบริหารความเสี่ยงในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแทน คุณสมรักษ์เขาเขียนงี้ใน The 101 World นะฮะเขาบอกว่า หลักการสำคัญในการทำ hedging strategy นี้เนี่ยหรือยุทธศาสตร์การป้องกันความเสี่ยงนี้เนี่ยด้านมิติทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย จะต้องมีการวินิจฉัยความเสี่ยงกำหนดเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยง กำหนดจุดยืนในการป้องกันความเสี่ยงนั้นๆ ติดตามและปรับตัวตามสถานการณ์และสุดท้ายประเมินต้นทุนกำไรของยุทธศาสตร์นั้น ความเสี่ยงของไทยในปัจจุบันเกิดจากความขัดแย้ง แข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์และภูมิ เศรษฐกิจ ระหว่างมหาอำนาจหลายฝ่าย และสภาพแวดล้อมในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีความผันผวนอย่างมากนะฮะขีดเส้นใต้ตรงนี้เลย สภาพแวดล้อมในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันมีความผันผวนมันอยู่ในยุคที่มีการเปลี่ยนผ่านระหว่างอำนาจ hegemon ไปสู่ multipolar world order ผมเสริมนิดนึง ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนเมื่อปีที่แล้วเตือนให้รู้ว่าสงครามอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่มันจบยากวิกฤตการณ์ในพม่าไม่ได้แค่เปลี่ยนประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดของไทยแต่ว่ากลายเป็นสมรภูมิของกลุ่มต่างๆที่อยู่ในพม่าและที่อยู่ในภูมิภาคนี้ หากแต่ยังได้เชื้อเชิญมหาอำนาจหลายฝ่ายซึ่งมีจีนและสหรัฐอเมริกา เป็นหัวขบวนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นด้วยผมเสริมรัสเซียเข้าไปตรงนี้ด้วยเพราะว่ายุทโธปกรณ์ก็มีที่มาจากรัสเซียที่ฝั่งพม่าใช้ และนั่นส่งผลกระทบในหลายมิติต่อความมั่นคงของไทยคุณสุภลักษณ์ กาญจนชุนดีเขาเขียนได้ดีฮะคืออย่างเงี้ย ถ้าจะเข้าใจบริบทของ สถานการณ์ด้านความขัดแย้งในภูมิภาคอยู่ณเวลานี้และเอาตัวอย่างง่ายๆในกรณีของพม่าเนี่ยพม่าท้าทายให้ไทยนั้นเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้พร้อมกันที่ผมจะอ่านรายชื่อให้ฟังเนี่ยนะฮะปากเปล่าเนี่ย ในแบบที่มันทำได้ยากมากคือหนึ่งไทยต้องพยายามมีบทบาทในการโน้มน้าวให้พม่านั้นหยุด รบราฆ่าฟันกับประชาชน อันนี้ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วเราต้องรักษาความเป็นเอกภาพในอาเซียนด้วย อันนี้คือข้อที่2เสร็จแล้วข้อที่3เราต้องพยายามดึงจีนเข้ามาช่วยโน้มน้าวให้พม่านั้นหยุดรบเพราะว่าจีนมี leverage ต่อรัฐบาลพม่า นะนี่อันนี้กี่ข้อนี่3ข้อหรือ4ข้อแล้วนะ เสร็จแล้วเราต้องดำเนิน กลไกต่างๆเหล่านี้ไปเรื่อยๆให้มันมีผล แล้วก็เสร็จแล้วไม่ต้องการที่จะ ทำให้ รัสเซียมีความ รู้สึกเคืองต่อรัฐบาลไทยเพราะว่าในอีกมิติหนึ่งในอีกสงครามหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นที่ยูเครนเนี่ย ไทยก็ต้องเป็นกลางระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกาใช่หรือไม่วงเล็บใช่เผื่อมันมีสงครามโลกครั้งที่3ที่เราไม่ต้องการฝักใฝ่ฝ่ายใดใช่ไหมใช่ ไอ้ภารกิจพวกนี้มันมีแบบ4 5 6 7 8 9 10 ข้อที่ไทยต้องทำพร้อมๆกัน มันอยู่ที่การขับรถในแบบที่ไม่ให้ชนใครเลยในเวลาที่ทุกฝ่ายเนี่ยพร้อมชนเราอยู่ รักษาทั้งชื่อเสียงมี reputation เป็นผู้นำในอาเซียนรักษาความเป็นเอกภาพในอาเซียนแล้วก็พยายามโน้มน้าวด้วยให้พม่านั้นหยุดรบกันเอง ไม่ปล่อยให้มีการลำเลียงยุทโธปกรณ์จากฝั่งตะวันตกเข้าไปให้กับฝ่ายต่อต้าน เสร็จแล้วระงับยับยั้งบริษัทเอกชนในประเทศไทยไม่ให้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปให้กับฝั่งทหาร ผมตั้งใจอธิบายให้ฟังให้เข้าใจว่าไอ้เรื่องนี้มันยากมากแต่ว่าอย่างไรก็ดี รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะและคุณดอนปรมัตถ์วินัย กำลังออก ทีมใหม่รัฐบาลใหม่กำลังเข้า ทีมนั้นก็คงจะต้องรับมือด้วยการหาความเชี่ยวชาญจาก หน่วยงานของเหล่าทัพต่างๆนะเอาจริงๆแล้วก็กระทรวงต่างประเทศแล้วก็กระทรวงกลาโหมซึ่ง เชื่อได้เลยว่าในหน่วยงานอย่างสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือแม้กระทั่งกรมน.หรือแม้กระทั่งหน่วยงาน ที่ฝ่ายที่รับผิดชอบด้านนี้ของกต.นะแล้วก็ของทบ.ของ ภายใต้กองบัญชาการทหารสูงสุดทั้งหมดนั้นความพร้อมในเชิงข้อมูลและมุมวิเคราะห์แล้วก็ทักษะในการคิด ว่าจะรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไรเนี่ย มีฮะ ไม่ใช่ไม่มี และผมคิดว่าฝ่ายการเมืองซึ่งเข้าไปเนี่ย ต้องฟัง ฝ่ายรัฐพันลึกในไทย ที่เขา มีความพร้อมในการคิดนโยบายซึ่งเหมาะสม ด้านนี้นะฮะเป็นโจทย์ซึ่งท้าทายฮะ